สวัสดีนะครับ คือเราตามหัวข้อเลยนะครับ เหตุใดทำไมคนถึงไม่ค่อยมีความสุข คือมันเป็นเรื่องของการตั้งภพตั้งแต่แรก คือหมายความว่า โบราณอาจารย์เขาเนี่ยคิดเอาไว้แล้ว นะครับว่า คือถ้าเราไม่สามารถปรับจุดสมดุลตรงนี้ได้ มันก็เป็นเรื่องที่ยากครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะ คือเนี้ยเป็นทุกลัคนาเลยนะครับ แล้วเราต้องเข้าใจ แต่ผมจะยกตัวอย่างลัคนาเมษ เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นดวงโลกไง แล้วก็ เป็นดวงเมืองด้วยนะครับ เราดูภพสุภะก่อน เพราะโดยปกติเราจะรู้ว่า ภพสุภะเนี่ยมันหมายถึงความสุข ก็คือช่องนี้ นะครับ อันนี้พูดถึงว่าเอาไปใช้กับทุกลัคนาได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นอันเดียวกัน เพียงแค่ว่ามันคนละธาตุนะครับ เราเอาความหมายของสุภะก่อน สุภะบางคนจะสับสนกับความเจริญ ผมจะแยกอย่างนี้นะ คือถ้าเป็นเรื่องของความเจริญขึ้นนะ คือมันมีเพิ่มขึ้นนะ มันเป็นภพลาภะครับ ตามเล่มนี้นะ พูดถึงตามตำราของท่านอาจารย์อรุณนะครับ ตำราอื่นไม่สนใจอีกตามเคย ตามคอนเซปต์เดิมนะครับ เพราะเรากำลังสอนเรื่องเล่มนี้นะฮะ นั้นสุภะอันเนี้ยมันจะมีความหมายของความดีงาม นะครับ ความดีก็ได้ ความเชื่อ นะครับ เป็นส่วนบุคคลนะครับ ความเชื่อเนี่ย แล้วก็จะเป็นเรื่องของแนวทาง ทางออกอะไรแบบเนี้ย ทางออกหนทางอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็การศึกษา นะครับ ศึกษา มันจะเป็นมีความหมายใหญ่ๆครับ แล้วเราค่อยไปย่อยรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ทีนี้เราจะเห็นว่า เราสังเกตเห็นนะครับ สุภะที่อยู่เนี่ย ในช่องราศี มันจะเป็นไฟ นะครับ เนี่ยเป็นไฟถึงเขียนด้วยสีแดงเลยนะครับ นี่ เป็นไฟ และอีกภพหนึ่งก็คือปุตตะครับ เป็นไฟ นี่เห็นไหมครับ คือมันเป็นธาตุเดียวกันที่โบราณอาจารย์ตั้งไว้นะครับ ตั้งแต่ตนุเลย แล้วก็ปุตตะเลย แล้วก็สุภะ ต่อให้เคลื่อนลัคนา มันก็จะเป็นตนุปุตตะสุภะ ซึ่งอยู่ในธาตุเดียวกัน แต่อาจจะไม่ต้องเป็นไฟก็ได้ เป็นอย่างถ้าเราไล่ไปนะ ผมจะไล่4จตุธาตุแล้วกันนะครับ ลองดูนะ ถ้าเป็นกรกฎตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ สุภะเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับธาตุกรกฎแหละ คือน้ำ ปุตตะก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตนุก็อยู่ตรงนี้ เห็นภาพนะครับ แต่ถ้าเป็นตุลก็เหมือนกัน ก็จะเป็นลมนะครับ ปุตตะเป็นลม สุภะก็เป็นลมนะครับ ถ้าเป็นมังกร เป็นดิน ปุตตะก็เป็นดิน สุภะก็เป็นดิน เราสังเกตเห็นอะไรไหม คืออย่างนี้ อธิบายแบบ พอง่ายๆหน่อย ลัคนาเนี่ยเป็นของโลกไฟเนี่ยหมายถึงการก่อเกิดการเริ่มต้นการริเริ่ม ฉะนั้นไอ้คนที่มันจะมีความสุขได้เนี่ยซึ่งมันจะแปรผันกับตนุด้วยนะก็คือตัวบุคคลคนนั้นนะรวมถึงปุตตะด้วยนะครับไม่ใช่แค่บุตรหลานหรือบริวารนะ ถ้ามันเป็นตัวเองอ่ะโดยที่คนคนนั้นไม่มีลูกไม่มีอะไรอ่ะหรือมีก็ได้แต่มันต้องเกิดขึ้นใหม่ตลอดไง คือหมายถึงว่าต้องมีการเกิดขึ้นใหม่ตลอดความสุข ที่จะต้องมีการเกิดขึ้นใหม่อยู่บ่อยครั้งข้อคำว่าปุตตะคือสม่ำเสมอครับณวันนี้มันเป็นยังไงครับคนมีความสุขน้อยลงเพราะว่าอะไรมีสิ่งล่อตาล่อใจแล้วเกิดขึ้นมาเยอะไม่ว่าจะเป็นไฮเทคเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมวิวัฒนาการอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ มันก็ทำให้คนเนี่ยมันเครียดนะครับสมัยก่อนน่ะ มันไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะไงครับ โลกอินเทอร์เน็ตนะไม่มีอ่ะเราตัดออกไปเลยเวลาเราจะไปหาใครสักคนหนึ่งอ่ะ มันก็ต้องเดินไป ยังไม่นับโทรศัพท์นะสมัยนู้นนี่คือเขียนจดหมายหากันนะครับ ผมว่าหลายๆคนคงทันอ่ะแล้วก็ฟังวิทยุอ่ะไม่มีทีวีอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มมามีโทรทัศน์ฟังโทรทัศน์ แต่ก็ยังแบบยังไม่มีการสื่อสารนะ โทรศัพท์เพิ่งมามีเป็นแบบปุ่มกดก่อนสมัยก่อนที่ดังก็คงเป็นแบรนด์หนึ่งผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเดี๋ยวอยู่ๆก็โดนลิขสิทธิ์ขึ้นมานะครับ เอาว่า พอเริ่มมีโทรศัพท์ ก็ยังโทรติดต่อนะ ยังไม่ได้สามารถที่จะคุยเห็นหน้าณปัจจุบันที่เป็น LINE หรือเป็นระบบปฏิบัติการอื่นๆนะครับหรือเป็นแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับดังนั้น สิ่งพวกนี้ที่มันเข้ามาล่อตาล่อใจที่เป็นแนวทางใหม่ๆที่เป็น ไอ้พวกนวัตกรรมใหม่ๆนะมันทำให้ มนุษย์มันไปติดตรงนั้น แล้วก็นี่ไงไล่ไปเลยนะสุภะตนุอุตตะเห็นไหมครับมันอันเดียวกัน พอมันทำให้ไปติดตรงนั้นปุ๊บ ไอ้ความเป็นสุภะหรือความสุขเนี่ย มันจะลดน้อยถอยลงก็ไอ้พวกนี้แหละเป็นแปรผันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรานะอยู่กับมันยังไง เป็นสามเหลี่ยมเลยนะเราจะสังเกตเห็นนะครับนี่มันเป็นสามเหลี่ยมนะ โดยปกติเนี่ยส่วนใหญ่คนจะถูกสอนใช่ไหมครับสามเหลี่ยมประเภทรากฐานความรวยจนรวยเป็นรวยกระจุกจนกระจายอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือไอ้รวยอยู่บนยอดไอ้จนอยู่ข้างล่างไอ้จนชั้นกลางอยู่ตรงกลาง แต่สามเหลี่ยมในโหราศาสตร์น่ะ มันคือต้องอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ คือการปรับจุดสมดุลระหว่าง3เรื่อง เพราะในทุกๆภพอ่ะมันจะมี3เรื่องสอดคล้องกันเสมอลองไปไล่ดู แล้วลองพิจารณาดูทุกภพนะผมกำลังพูดถึงทุกภพนะ ทั้งกระดุมพระด้วยมันก็จะไล่กันไปทุกภพอย่างเงี้ยสามเรื่องราวมันจะผูกกันตลอด นะครับอย่างเช่นสมมุติเราเปลี่ยนไปนะ ลองเปลี่ยนเป็นกระดุมพระดิในลัคนาเมษอ่ะมันก็จะเป็นกระดุมพระ แล้วก็จะเป็นอริแล้วก็จะเป็นกัมมะเห็นไหม เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเงิน ปัญหาหนี้สิน การกู้แล้วก็งานนี่เป็นเรื่องเดียวกันไง มันเป็นอันเดียวกันมันแยกออกจากกันไม่ได้เพราะมันอยู่ในธาตุเดียวกัน นะครับทีนี้ พอมันรวมกันหลายเรื่องเข้าแล้วมันผูกกันอย่างนี้มันก็ทำให้เราเนี่ยบางคนหาจุดสมดุลไม่เจอเพราะไปทางปุตตะมากเกินไปยังไงอะไรมาเอาหมด กระแสใหม่ๆมาเอาหมดเขาว่าไอ้นี่เจ๋งเอาหมด ของมันต้องมีอะไรอย่างเนี้ย ทีนี้ของมันต้องมีก็เพื่ออะไรเพื่อความสุขชั่วคราวแป๊บหนึ่งบางทีเนี่ยเคยไหมครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยนะ อยากได้ไอ้เนี่ยโคตรๆเลย แล้วพอไปซื้อนะ มันดีใจอยู่แป๊บนึงอะประมาณ 2-3 วันอะแล้วมันก็เลิกเห่อไปแล้วนะครับเอามือถือก็ได้ผมยกตัวอย่างมือถือใหม่เลยก็ได้นะซื้อปุ๊บเนี่ย เราจะเห่อมันอยู่สักพักนึง บางทีเราเล่นนะ ไม่เต็มประสิทธิภาพของมันนะซื้อมาหลายหมื่นเล่นแค่หลายร้อยอะคือราคามันก็แค่เล่น Facebook Line เงี้ยเราซื้อมาแค่นั้นนะ ประสิทธิภาพอื่นๆไม่ได้เลย อย่าว่าแต่บางคนเลยกล้องบางทียังไม่ได้ถ่ายเลยหรือบางคนซื้อมาเพื่อถ่ายกล้องแต่คำถามก็คือ เฮ้ยตัวละ ไม่ถึง 20,000 อ่ะผมพูดถึงไม่ถึง 20,000 ซึ่งมีหลายแบรนด์แต่ไม่บอกยี่ห้อนะเพราะเดี๋ยวก็ลิขสิทธิ์เหมือนกัน กล้องเทพๆของมันอะทั้งของ แบรนด์นู้นแบรนด์นี้อะอะไรอย่างนี้นะมันก็สวยแล้วนะครับคือถ้าเราต้องการจะกล้องสวยอะนะแต่ว่าทีนี้มันมีภาพลักษณ์ไงเรื่องของแบรนด์ไงมีภาพลักษณ์ไงมันก็เลยต้องมีราคาเข้ามาเกี่ยวข้องทีนี้พอไปถึงจุดนั้นปุ๊บอะไรเกิดใหม่ปุ๊บเปลี่ยนทุกปีเลยอย่างนี้นะครับ มันจะมีความสุขได้ไงครับในเมื่อมันตามมันไม่ทันลองนึกภาพดูนะมันเกิดขึ้นมาตลอดอะแล้วเราต้องตามมันไปตลอดอะมันสู้เราเอาตัวเองออกมามันอาจจะง่ายกว่านะผมว่า นะครับดังนั้นทางหลักพุทธศาสนาเขาก็เลยเหมือนกับว่า ให้เราอะอยู่จุดสมดุลตรงกลางคือถ้ามันจำเป็นต้องตามก็ตามไปแต่ถ้ามันถึงขนาดว่าต้องตามแล้วก็เป็นกระแส เรื่องดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย สร้างภาพเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ย แบบเนี้ยที่เห็นกันอยู่เนี่ยมันไหวไหมนะครับ ใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันไม่มีแนวทางเป็นของตัวเอง สุภะเนี่ย นะครับสำคัญนะถ้าตำแหน่งสุภะคือดาวที่เป็นดาวภพสุภะ ถ้าตำแหน่งมันอะไม่แข็งนะครับผมบอกเลยว่าคนคนนั้นอะจะหาแนวทางของตัวเองได้ยากมันก็จะเป็นอาการประมาณว่า เจออย่างนี้เราทำยังไงดีเจอแบบนั้นแล้วไปไหนต่อดีเพราะมันไม่รู้ทางออกจริงๆคือเขาไม่สามารถสุภาพเป็นเกษตรก็ต้อง มีแนวทางเป็นของตัวเอง มีความเชื่อเป็นของตัวเองมันก็คงจะไม่ไปถามคนอื่นสุภาพเป็นอุดยิ่งแล้วใหญ่ มันก็ต้องเชื่อตัวเองแบบสุดๆมันก็คงไปถามคนอื่นเหมือนกันนะครับเห็นไหมแต่ถ้ามันเริ่มเป็นประเป็นนิดเนี่ยเอาแล้วหรือแบบว่าไม่มีตำแหน่งอะไรเลยเป็นลอยๆอย่างเงี้ยมันก็อยู่ตรงกลางแล้วคราวนี้ ถ้าเกิดว่าโดนกระแสรุมเร้ามากๆก็ไปทางอื่นบางคนเนี่ย ดาราบางคนเลยนะ อยู่ไม่ได้เพราะว่ากระแสคนอื่นเขาผลักดันไปนะครับเคยเห็นไหมดาราเกาหลีรวยนะมีตังนะ แต่ฆ่าตัวตายเฉยเลยเดี๋ยวว่าแต่ดาราเกาหลีคนไทยก็มี รวยนะชีวิตเหมือนไม่เห็นมันเป็นอะไรเลยเฮ้ยทำไมมัน ไม่อยากมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ใช่ไหมล่ะ นี่ไงเพราะว่าบางทีเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องที่มันไม่มีความสุข สุภาพเป็นความสุขแต่ปุตตะเป็นความสนุกนะ ปุตตะเหมือนเด็กอ่ะมันอย่างถ้าใครใกล้ชิดกับเด็กอ่ะเราจะรู้ว่าเด็กเนี่ยรับทุกอย่างไม่ค่อยกลัวหรอกตอนเด็กๆอ่ะงูเงยนะจับหมดพอโตขึ้นมาเริ่มกลัวเฮ้ยไม่กล้า แมงปงแมงป่องจับหมดอ่ะ นะฮะคือเด็กนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะตอนเด็กๆอ่ะโหสูงแค่ไหนมันก็ปีน น่ากลัวแค่ไหนมันก็ไปไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะเพราะว่าเด็กใส่ซื่อเขามีแต่เรื่องของการอยากรู้แต่พอเริ่มโตขึ้นมันเริ่มทำงานสิอริมันเริ่มทำงานมันเริ่มมีความเอ๊ะระวังมันเริ่มมีความกังวลใจ เกิดขึ้นนะครับดังนั้นไอ้สามภพเนี่ย ถ้าเราปรับสมดุลปุตตะไม่ได้ เราปรับสมดุลความสุขเล็กๆน้อยๆของเราไม่ได้นะบางคนความสำเร็จเขาใหญ่ไงใหญ่จัดจะเริ่มทำธุรกิจอะไรเงี้ยก็ขอสัก เดี๋ยวเก็บเงินสัก 500,000 ก่อนจะกลับไปอยู่บ้านนอกอะไรเงี้ยไม่ต้องรอก็ได้มั้งผมว่านะเพราะบางทีมันจะเก็บไม่ได้เอานะใช่ไหมล่ะคือบางทีแบบมันคิดโครงการใหญ่เกินไปเราเริ่มจากเล็กๆก็ได้ปุตตะเนี่ยเห็นไหมมันก็บอกอยู่แล้วไงตนุปุตตะสุภะถ้าเริ่มจากเล็กๆเรื่อยๆสม่ำเสมอทำแบบเรื่อยๆสม่ำเสมอทำแบบว่าเฮ้ยเชื่อใจในตนเองหน่อยแต่เป็นความสำเร็จเล็กๆนะบางทีความสำเร็จเล็กๆมันไม่จำเป็นต้องไปโชว์ใครใช่ไหมล่ะลองดูนะสุภะเห็นไหมความสุขมันไม่เกี่ยวอะไรกับสหชะเลยนะครับ นึกภาพออกไหม ไม่เกี่ยวอะไรเลยนะครับกับสหชะ แต่เป็นภพที่เล็งกันนะ <laughs> เห็นไหม คือสุภะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เนี่ย ภพที่9แต่เล็งกับภพที่3นะ เห็นไหมเป็นภพที่เล็งกันยิ่งถ้าดาวอยู่ในภพนี้แล้วเล็งกันด้วยนะโหผมว่าคนนั้นน่ะมัน น่าจะมีเรื่องมีราวอันอื่นเข้าไปซับซ้อนพอมันเป็นอย่างนี้เข้าเนี่ย เราก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆ คือถ้าเราเอาตัวเอง ต้องหรือเอาสุภาของตัวเอง ไปผูกกับสหชะเมื่อไหร่แล้วก็เราจะถูกสังคมชักจูง อาจจะไปในทางที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ได้อาจจะเป็นถูกต้อง ในความรู้สึกคนอื่น หรือ แทนที่เราจะมีเท่าที่เรามี แต่กลับไม่ได้ไงเพราะมันจะเสียหน้า กลัวเสียหน้ากลัวน้อยหน้ากลัวคนไม่เชื่อถือก็เลยต้องอัพเลเวลตัวเอง เพื่อที่จะทำอย่างนั้น เนี่ยอันตรายมากนะครับ ฉะนั้น ตรงนี้ก็ฝากเอาไว้ให้คิด คือมันไม่มีดาวก็ได้ที่มันอยู่ตรงนี้แต่ว่ามันเกี่ยวเนื่องกันไง คือสามภพเนี่ยจะเกี่ยวเนื่องกัน ดังนั้นเวลาดาวมันไปอยู่ที่ไหนมันจะผูกเรื่องเข้าไปเพิ่มนะครับ อันนี้ผมพูดแค่ว่าสามภพเนี้ยเกี่ยวกัน สมมติว่าปุตตะไปอยู่กระดุมพระอ้าวคราวนี้ ไอสามภพเนี้ยปุตตะสุภะตนุก็จะเพิ่มเรื่องกระดุมพระเข้าไปอีกคนบางคนไม่มีความสุขเรื่องเงินหารายได้เรื่องเงินน้อยเกินไปอ่ะไม่มีความสุขแล้วอย่างเงี้ย นะครับเฮ้ยมันเป็นจริงๆนะลองไปสังเกตตัวเองดูนะครับวันนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมสุดท้ายฝากไว้ เราปรับจุดสมดุลให้อยู่ตรงกลางสามเหลี่ยมมีหลายชนิดแต่ชนิดของโหราศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่ทางใดทางหนึ่งมันอยู่ตรงกลางครับต้องทำให้ได้ นะครับแล้วก็การสมดุลของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันด้วยบางคนพอแค่นี้บางคนแค่นี้ไม่พอ บางคนความสำเร็จมีแล้วแต่จะเอาอีก เห็นอะไรใหม่ๆมาเอาอีกอะไรเงี้ยนี่น่ากลัวตรงนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ